เราก็เลยหลอกลวงตัวเอง นะ หลอกลวงตัวเองหลอกลวงผู้อื่นนะ ความสวย ความงาม มันก็ไม่จีรังยั่งยืน นะ เมื่อก่อนก็สวย งั้นไม่เอาภูเบศอยู่หรอก จริงไหมล่ะแล้วมันมาเปลี่ยนชื่อเป็นอิสรีแล้วกูตกใจเลย ฮะ
อันนี้เสร็จสิ้นแล้ว
รู้จักไหมแม่ชีอิสรี <laughs> ฮะ นี่ เมื่อก่อนหลวงตาเนี่ยก็เป็นคน เจ้าอารมณ์ หลงอารมณ์ ฮะ หลวงตาก็เลยเห็นโทษของตัวเอง นะ ถึงได้มาฝึกมาหัดมาขัดมาเกลาตัวเอง นะ เพราะฉะนั้น ธรรมะก็คือการปฏิบัติจะเข้าถึงด้วยการปฏิบัติ นะไม่ใช่ไปนั่งคิดเอา เห็นไหมทุกวันนี้เราทุกข์เพราะความคิด วุ่นวายมากบางทีนอนไม่หลับ เพราะความคิดฟุ้งซ่าน เห็นไหม กิเลสนี่เกิดจากความคิด ฮะ หลอกตัวเองคิดไม่มีอะไรหลอกเก่งเท่าความคิดของตัวเราเอง ฮะนอนอยู่ในห้องมันก็ไม่อยู่กับเรา เห็นไหม คิดไปเกลียดคนนั้นชังคนนี้ <laughs> เห็นไหม โอ้ โลกของจิตย่อมเสือกย่อมใสพระพุทธเจ้าว่า คือเสือก ส่ง ออกไปคิดถึงคนนั้นคิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้จนไม่มีเวลาพวกเราคิดฟุ่มเฟือยเกินไป เห็นไหม เพราะฉะนั้น ความคิดถึงเป็นสมุทัย เป็นเหตุแห่งทุกข์ นะ เห็นไหม ไม่ใช่อย่างอื่นนะ เพราะฉะนั้นพวกเราต้องมาฝึกสติ มาเจริญสติ ฮะ ให้สติมีกำลังจนรู้เท่าทันความคิดปรุงแต่ง ฮะเมื่อสติกลายเป็นมหาสติมันก็หมดปัญหา ไม่ได้ต้องมานั่ง จนตูดด้านไม่ใช่อย่างนั้น นะ ฝึกที่บ้านก็ได้มีสติอยู่ในลมหายใจมีความรู้สึกตัวอยู่ เห็นไหม เราก็จะเป็นคนที่สมบูรณ์ จริงไหมนางเอก <laughs> วันนี้นางเอกเจอกับพระเอกละ <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยนะหลวงตาก็เป็นคนที่ อะไรล่ะ เป็นคน เจ้าอารมณ์เป็นคนหลงอารมณ์ เป็นคนเพลิดเพลินไม่อยากเข้าวัด เพราะเราเกิดมา ตอนเด็กๆเนี่ยเราก็เห็นพระ อะไรก็ไม่รู้ทำพิธีอย่างนั้นเรานึกว่าเป็นแค่จิตวิทยาเป็นแค่ประเพณี เห็นไหม เราไม่เข้าถึงศาสนาไม่เข้าใจถึงเขาไม่เข้าใจศาสนา ฮะ ที่จริงพุทธศาสนาเราเนี่ยเป็นศาสนาแห่งปัญญา ฮะ ไม่ใช่ศรัทธาอย่างเดียว ฮะ ไม่ใช่ไสยศาสตร์เป็นพุทธศาสตร์เป็นศิลปะแห่งความดับทุกข์ เป็นศาสตร์แห่งการดับทุกข์ นะเพราะธรรมะเนี่ยจะพูดถึงเรื่องธรรมะต้องพูดถึงเรื่องทุกข์ ทุกข์ในที่นี้ไม่ใช่ความลำบากนะ ความลำบากไม่ใช่ทุกข์ ทุกข์ที่นี่หมายถึงอารมณ์ทุกข์เพราะอารมณ์ทุกข์คุณพวกเสน่หาอาวรณ์หรือความเกลียดชังพยาบาทต่างๆนี่ ฮะ มันไม่เลือกหรอกรวยก็ทุกข์แบบคนรวย จนก็ทุกข์แบบคนจนคนดีก็ทุกข์แบบคนดีคนไม่ดีก็ทุกข์แบบคนไม่ดี เพราะทุกข์นี้เกิดจากความคิดปรุงแต่ง ถ้าคนเราทุกคนคิดอยู่ย่อมมีทุกข์ ไหลไปตามสัญญาอารมณ์ ฮะ เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ เราชาวพุทธนี่ขาดอะไรล่ะ ขาดสติขาดความรู้ความเข้าถึงศาสนา ฮะ เราก็เลยไปหาพระเนี่ย พระก็ทักอย่างง้นอย่างงี้นี่เห็นไหม โดยเฉพาะพวกหมอดูอย่างผู้เบกเนี่ย โอ้โห ฮะ <laughs> ดูจนตัวเองเจ็บหลัง <laughs> ที่จริงเนี่ย หมอดูก็เป็นศาสตร์และศิลป์ตัวหนึ่ง เป็นศาสตร์นะ แต่เป็นศาสตร์ของพราหมณ์ ไม่ใช่พุทธ นะจำไว้ นะ ศาสตร์ของพราหมณ์ไม่ใช่พุทธ นะพราหมณ์เนี่ยชอบ เขาจะมีหลักการของเขาเรียกพระเวทหรืออะไรประมาณนี้ เห็นไหมเขาจะเรียนอะไรนะ พรหมชาติอะไรประมาณนี้ก็จะเรียนดูดวงดูดาวดูอะไรของเขาอย่างเงี้ยเขาจะมีศาสตร์ของเขานี่คือพราหมณ์หรือพวกฮินดูเนี่ยฮะ แต่ไม่ใช่พุทธพุทธเราเป็นอเทวนิยม นะไม่ใช่เทวนิยม ชาวพุทธเราเนี่ยไม่ได้เชื่อว่าใครจะมาดลบันดาล ไม่ใช่เป็นร้องขอ ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่การกระทำของเราทำดีดีทำชั่วชั่ว นะ นี่คือพุทธเรานะ แต่ทุกวันนี้ พระเรานักบวชเรา กลับไปเอาไสยศาสตร์ นะ เอาไสยศาสตร์ไสยะแปลว่าหลับศาสตร์ของผู้หลับคือผู้งมงาย นะ เข้ามาสู่ ศาสนา นะ ทุกวันนี้ก็เลย ไปกันใหญ่ พอหลวงตาพูดขึ้นนี่ก็โอ้ย ด่ากันทั้งบ้านทั้งเมือง นะ แต่ก็ด่าไปเถอะ หลวงตานี่ดังเพราะคนด่านะ <laughs> โอ้ยด่ากู 95% สาธุ2นอกนั้นเฉยๆอีก 3% นะ <laughs> เฮ้ยเอาพัดลมมา ขยับมาหน่อยนะ วันนี้ฉุกเฉินไม่เป็นไร นะ หลวงตา อยากให้นางเอกมา นะ มาวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ วันนี้นางเอกเขามาถึง <laughs> ให้ไอ้น็อตไปรับกูว่าจะให้จันไป อะไรนะ ไปไลฟ์สดแทนพอดีพระพวกบิ๊กแปะพวกอะไรก็ไปนั่งรออยู่ ไอ้น็อตมาไม่ทันแน่นอนเลย คือเรามาไกลๆก็จะให้พักผ่อน พักผ่อน พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวเลี้ยงทุเรียน <laughs> มีคนดูกูไหมเนี่ย
มีค่ะหลวงตา
ฮะ
400 400 กว่า
400 400กว่า
นะ ไม่มีคนมาถามกูเลยวันนี้ ฮะ
มีถามทาง inbox มาอยู่ครับ
เดี๋ยว
ชี้แจงขอไม่หน่อยครับ นั้น ไม่อันนั้นปิดเลยไม่เลย เสียงจะได้ไม่ซ้อนกัน ครับ
การสนทนาธรรมต้องมีการถาม เขาเรียกว่าสนทนาถ้างั้นกูพูดคนเดียวเนี่ยมันสาธยายธรรมไปแล้ว ฮะ
ครับขออนุญาตครับ พอดีมีญาติธรรมถามมาทางข้อความครับว่าถ้ากรณีเราเป็นพระ บวชที่วัดหนึ่งแล้วหนีไปที่วัดหนึ่งแล้วไปสึกอย่างนี้ผิดไหมครับ
เขาก็มันก็ไม่ผิดนะเขาก็สึกกันมาเยอะอยู่ ฮะ แต่ว่า ถ้าเอาตามพระธรรมวินัย พระภิกษุเนี่ย ต้องบวชได้5 พรรษาก่อน ก่อนจะย้าย ต้องอยู่ก่อนเพราะว่ายังไม่ได้นิสัย คำว่ายังไม่พ้นนิสัยเนี่ย นิสัยอะไรอ่ะ รู้ไหม นิสัยของฆราวาส บวชใหม่ๆยังติดนิสัยของฆราวาสอยู่ปีหนึ่ง2 ปี3 ปีเนี่ย พอนานเข้านานเข้ามันก็จะพ้นออกค่อยความเคยชิน5 พรรษาเนี่ยมันก็จะกลายเป็น ความเคยชินในเป็นนักบวชนั่นก็พ้นนิสัยออกจากฆราวาสนะก็จะเอาตัวรอดได้ นะถ้ายัง พรรษา1 พรรษา2 พรรษาเขาเรียกว่ายังเป็นพระนวกะ นะไม่สมควรที่จะออกไปเที่ยวข้างนอก เข้าใจไหม ยังเป็นพระนวกะคือยังไม่พ้นนิสัย นะ เห็นไหม คือเอาตัวไม่รอด ยิ่งพระหน้าตาดีๆอย่างหลวงตานี่นะ ถ้าไปเจอนะถ้าบวชใหม่ๆโอ้ไม่ได้เลย นะ เนี่ย หลวงตาถึงไม่ไปไหน ไม่ออกจากป่าเลยว่างั้นเถอะ นะ เพราะข้าศึกของพรหมจรรย์นี้คือ ถ้าเป็นพระก็เป็นมาตุคามหรือผู้หญิง จริงไหม ถ้าเป็นแม่ชีก็คือ ผู้ชาย เห็นไหมเป็นข้าศึก เพราะฉะนั้นเราก็อยากให้กระทบตัวนี้เพราะสัญญาตัวนี้ระหว่างหญิงชายเนี่ยมันเป็นสัญญา มันจะเกิดความผูกพันขึ้น เห็นไหม ท่านถึงไม่อยากให้พระที่บวชใหม่เนี่ย ไปลำพังคนเดียวคือยังเอาตัวไม่รอด จริงไหมล่ะ ไปหลงคารม กิเลสเข้า ก็จะ เห็นไหมที่มันเกิดเรื่องที่หลังเขื่อน ก็ประมาณนั้น อันนี้ไม่ได้โทษใครโทษกิเลสมันมีมานานแล้ว สมัยพุทธกาลก็เยอะแยะ ไม่ใช่จะเป็นเพราะสมัยนี้นะ เพราะคนนี้ไม่ได้ฝึกตนไม่ได้ทำความเพียรไม่ได้ คือฐานของใจยังไม่มั่นคง นะ เลยกลายเป็นผู้พ่ายแพ้ นะ เป็นผู้พ่ายแพ้ นะ ต่อกิเลสตัณหาของตัวเองต่ออารมณ์ของตัวเอง เห็นไหมเพราะฉะนั้นพระที่บวชใหม่ ควรจะอยู่วัด นะอยู่กับครูบาอาจารย์ก่อน นะเห็นไหม ได้ฝึกได้หัดตัวเองก่อน นะค่อยออกไปถ้าไปท่องเที่ยวก็ต้องมีพระพี่เลี้ยงไปด้วยเห็นไหมคอยเกื้อหนุนกันคอยช่วยเหลือกัน นั่น นะ เพราะฉะนั้น นะ พระกรรมฐานเนี่ยนะ จะเน้นหนักในการประพฤติปฏิบัติในพระธรรมวินัยนี้ นะ เพราะว่าถ้าไปเจอ ที่สวย อย่างนางเอกเนี่ยมึงโดนแน่ คิดถึงละไปนั่งหลับตา นั่งสงบทรงจีวรร้อนเป็นไฟเลยแหละ จริงไหม เห็นไหมที่เขียนไว้กุฏิ นั่งสงบทรงจีวรร้อนเป็นไฟตัดสินใจลาสิกขาสีกาลอ เยอะแยะ นะ เพราะ จิตใจเนี่ย นะ มันสวินหามันใฝ่หาในอารมณ์กามตัวนี้เยอะ อารมณ์ราคะเนี่ย เป็น ตัวเหตุแห่งการเกิดเลยล่ะหลวงตาพูดเป็นรากแก้ว แห่งการเกิดทั้งมวล นะ เห็นไหม แต่ถ้าเรามองแบบธรรมะ มองอย่างหลวงตาสิ้นคิดเนี่ย อย่างที่สวยอย่างเงี้ย นะ อย่างมึงเงี้ยที่สวย หล่อๆอย่างกูตายไปก็ไม่อยากพอตายวันเดียวเนี่ยไม่มีใครเอาหรอก จริงตอนไม่ตายนี่โอ้โหแย่งกัน เห็นไหม ตายปุ๊บเนี่ยยกให้เลยอ่ะฟรีๆก็ไม่เอา <laughs> มึงเอาไปนอนสักคืนสิมันก็ไม่เอา ไหนบอกว่ามันชอบร่างกายหรอไม่ใช่นะ เห็นไหม ที่จริงมันชอบตัวข้างในต่างหาก ไอ้ร่างกายนี่เป็นสิ่งประกอบ ไม่ อารมณ์ตัวกามเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเพราะทางเพศผู้ชายกับผู้ชายนะผู้ชายกับผู้หญิงผู้ชายกับผู้ชายมันก็เอากัน มันเกิดจากภายใน นะ ไอ้ตัว ที่หล่อที่สวยนี่เป็นแค่ตัวประกอบ มองตอนแรกเนี่ยเห็นหน้าตาชอบ แต่ตอนอยู่กันจริงๆไม่ใช่หน้าตานะ ฮะ นิสัยต่างหาก <laughs> เห็นไหมดาราก็หล่อขนาดไหนสวยขนาดไหนก็เลิกกัน ฮะ เข้ากันไม่ได้ <laughs> เลยแหละ <laughs> เห็นไหมเพราะนิสัย ความรู้สึกต่างหาก สำคัญ แต่คนก็ไม่ดูภายในจะชอบดูภายนอก จริงไหม หลวงตาเนี่ยผ่านอะไรมามากมาย นะ ไม่ว่าใช้ชีวิตทางฆราวาส รับโทรศัพท์ให้หน่อยสิ คุยกับมันหน่อย เดินมาเอาเลย รับให้หน่อยไปรับอยู่นน คือ ใช้ผ่านชีวิตร้อนหนาวมา ยากจนมา มากมายผ่านอะไรมาเยอะแยะ ผ่านโลกมาเยอะมาก เป็นทั้งดีทั้งยาจกทั้งเศรษฐีเป็นมาแล้ว แต่จิตใจทำไมคิดอยากจะบวชอยากเป็นพระ เห็นไหม ผู้เบียดเมื่อก่อนก็ไม่สนใจวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะ แต่ตอนนี้เห็นไหม เกิดอะไรขึ้น คือความประทับใจความศรัทธา เพราะเราอยู่แบบครอบครัวไง นะ เราแบบอยู่แบบเกื้อหนุนจุนเจือกัน เราอยู่แบบผู้เสียสละ เป็นผู้ให้ เห็นไหม ที่นี่จะอบอุ่นมากแต่จะลำบากหน่อย นานๆลำบากทีก็ดีนะ จะได้ลิ้มรสของความลำบาก เราจะได้แก่งขึ้นไง เมื่อก่อนหลวงตาก็เหมือนกัน โอ้ยฟูกนอนเนี่ยราคาหลายแสนตอนเป็นโยม อยากกินอะไรก็ได้กิน ไกลขนาดไหนก็ขับรถไปมา แพงขนาดไหนก็ต้องซื้อกิน พอเรามาอยู่บนเขาอด <laughs> เราจะเห็นรสชาติของความ อดอยากเราจะได้ความอดทนไง เห็นไหมมานอนอยู่กับเสื่ออย่างเงี้ย ทนได้ไหม เรากลับมาเป็นคนเห็นไหม ตอนอยู่ข้างนอกเราลืมว่าตัวเองเป็นคน ไม่รู้เราอะไรมาฉาบทาตัวเอง ฮะ เพราะยังไงเราก็ตายอยู่ดีจึงไม่เกิดมาตาย เห็นไหม ความตายของเรามันยั่งยืนคือสัจธรรมฮะ นั่งอยู่นี่ตายหมด นะเกิดมาตายจริงๆนะ แต่ก่อนจะตายเนี่ย เราจะมาเรียนรู้อะไรล่ะเรียนรู้ตัวเอง มาฝึกตัวเอง ถ้ามีธรรมะนะ ชื่ออะไรน้องมิ้น น้องมิ้นเนี่ยถ้ามีธรรมะน้องมิ้นจะได้เปรียบ การใช้ชีวิตน้องมิ้นจะได้เปรียบ ได้เปรียบมากคนมีธรรมะเนี่ยจะได้เปรียบจะไม่ค่อยทุกข์ <laughs> จะรู้จักปล่อยช่างหัวมันบางที ช่างหัวมันนี่มีกำลังนะ เราไม่เก็บไว้ทิ้งไปเลยช่างหัวมัน ฮะเนี่ยฮะ อะไรจะเกิดเนี่ยมันเกิดมาแล้วเราทิ้งเลย ฮะ เราทำขึ้นใหม่ในปัจจุบันเราสร้างเราเดินไปในทางที่ดีได้ เห็นไหม ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นระลึกถึงหลวงตาได้เลย ระลึกถึงหลวงตาได้เลย นะ นี่หลวงตาเนี่ย บอกช่างหัวมัน ทิ้งวาง ฮะ เริ่มต้นใหม่เอาปัจจุบันเนี่ยนะทำเนี่ย เป็นที่อยู่ ฮะเห็นไหม การทำอะไรเราทำหน้าที่ ทำให้ดีที่สุด จริงไหม เห็นไหมตะวัน กูว่าตาไม่หวานแล้วกูว่า <laughs> เมื่อก่อนเขาก็รุ่งเรืองนะ ตลก นะตาหวานนะ เขาก็ ทำงานนะ ทุกคนมันมีขึ้นมีลงเห็นไหมมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศเห็นไหม ยกย่องนินทาสรรเสริญ นะ คือโลกธรรมแปด นะ เราอย่า มายึดมั่นถือมั่นอะไรมากมายอย่าจริงจังอะไรมากมาย นะที่จริงมันไม่จริงหรอก เมื่อก่อนเราเป็นเด็กเห็นไหมตอนนี้เป็นสาวต่อไปเป็นคนกลางคนต่อไปเป็นคนแก่ต่อไปเป็นคนตาย ชาติเดียวนี้ก็เป็นหลายอย่าง เห็นไหม เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเรามีธรรมะเรารู้ตัวนี้เราจะทำงานของเราด้วยหน้าที่ ทำงานด้วยการมีสติเราเป็นลูกที่ดีมีกตัญญูต่อพ่อแม่ จริงไหม เพราะความกตัญญูเนี่ยเป็นพื้นฐานของคนดี นะเห็นไหม พระพุทธเจ้าเนี่ยให้แต่สิ่งที่เป็นมงคลมาตาปิตุอุปทานังเอตมังกลมุตตมังอุปถากมารดาบิดามารดาเป็นมงคลอย่างยิ่ง เห็นไหม มันได้เปรียบเขานะ ถ้าไม่มีธรรมะมันก็จะไหลไปตามอารมณ์ใครชักชวนไปดีไม่ดีมันก็ไปอย่างเงี้ยเห็นไหม ส่วนมากจะเสียนะจริงไหมตะหวาน คือเราไม่มีความยับยั้งชั่งใจ นะ ทนต่อความยั่วยุของความอยากเราไม่ได้ บางทีเราไม่มีเบรกพอ จริงไหม ถ้าเรามีสติและลึกถึงครูบาอาจารย์และลึกถึงพ่อแม่พี่น้องเราเฮ้ยกลัวเสียอะไรอย่างเงี้ยเรามีความละอายแก่ใจเราก็ไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีเห็นไหม เราก็จะไม่ตกไปสิ่งที่เป็นความเสื่อมอบาย อบายมุข อบายแปลว่าเสื่อมมุขแปลว่าประตูประตูแห่งความเสื่อมเราจะไม่เดินเข้าไป เห็นไหม เราก็จะเป็นเด็กดีงามทั้งใจงามทั้งกายเห็นไหมทำอันทำให้งาม เห็นไหม ไปไหนเราก็จะใจดียิ้มนะ ตอนนี้เห็นไหมตะหวานก็ยิ้มได้ยิ้มบอกจริงไหม วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะ เป็นสถานที่มีน้ำจิตน้ำใจรับประกันได้ นะ เพราะตัวหลวงตาเองเนาะ ยินดียินดี ยินดี นะ ที่จะทำหน้าที่ของตนนะ ให้ดีที่สุด นะ ตามความสามารถ นะ จะ ดูแลศาสนาคือคนนะคือศาสนา นะ เท่าที่ตัวเองจะทำได้ นะ ค่าใช้จ่าย บางคนมาถามว่าโอ้ทำไมค่าใช้ ไม่เป็นไร นะ หลวงตาเก่งเก่งอยู่ ยังพอไปได้อยู่ หลวงตาจะทำทุกวิถีทาง ที่จะ พาครอบครัวนี้ ให้มั่นคงถาวรครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะหรือศาสนานี้ยินดีต้อนรับผู้ใฝ่ธรรมผู้แสวงหาความสุขในจิตในใจ พัฒนาใจตัวเองนะ กี่ชั่วโมงแล้วน็อต เอาแค่วันนี้เอาแค่30 นาทีพอมีคนถามไหม ถามมา
เยอะเลยค่ะหลวงตาคำถามแรกนะคะจากคุณน้ำจิรัตน์นะคะหลวงตาครับนั่งไปนานๆแล้วรู้สึกว่าลมหายใจขาดหายครับผม
โอ้อันนี้เป็นการระงับเขาเรียกกายสังขารระงับ กายสังขารระงับหมายถึง ลมนี่แหละคือกายสังขาร ระงับก็หมายถึงหายเข้าไป อย่าตกใจ ที่จริงไม่หายใจก็ได้ถ้าใครฝึกชำนาญแล้ว เราจะรู้ว่าไม่หายใจก็ได้ ผู้เบสก็ลองมาแล้วจริงไหมผู้เบส เห็นไหม หลวงตาไม่ได้พูดนะเป็นความจริงหลวงตาก็ทำมาก่อน นะ ถ้าฝึกไปจนชำนาญไม่หายใจก็ได้ นะ โอเค
คำถามจากคุณปลายความฝันนะคะทำอานาปานสติจำเป็นต้องนั่งสมาธิไหมครับถ้าไม่นั่งเลยได้หรือเปล่าครับ
ได้นะ ได้เอาเก้าอี้มานั่งลมหายใจเรามีเราสติแนบ ฮะ แต่พอเรามีกำลังพอแล้วมันจะอยากนั่งเอง ฮะแปลกมากนะเมื่อก่อนหลวงตาเนี่ยไม่ค่อยชอบนั่งนั่ง2 4 5 นาทีนี่โอ้จะเต็นจะตายแต่ตอนนี้กลับนั่งได้ ชั่วโมง2 ชั่วโมงหลายชั่วโมงก็ได้ นะ เห็นไหม มันจะเป็นธรรมโอสถตัวหนึ่งคือจะทำให้เราร่างกายเราไม่ได้รับเวทนาคือไม่เจ็บปวด นะ หลวงตาถึงไม่กลัวโรคเห็นไหม มันเป็นธรรมโอสถนะเห็นไหมหลวงตาเนี่ย มันจะทำให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งด้วย ไม่ต้องไปใช้เครื่องสำอางไม่ต้องอะไรเลยเห็นไหม ผิวพรรณหลวงตานี่เนียนยิ่งกว่าดาราอีก จริงๆนะเหมือนผิวเด็กเลย เพราะใช้อานาปานสติ หลวงตานี่เป็นคนดำนะ แต่ปรับสีผิวตัวเองได้เลยอานาปานสติ
คำถามจากคุณยงยศนะคะผู้ที่อยากบวชแต่มีเหตุผลหลายๆอย่างทำให้ไม่ได้บวชถือว่าเป็นคนมีกรรมไหมครับ
ก็กรรมไง โอ้ขนาดนี้มึงยังไม่รู้ตัวอีก <laughs> ฮะ ทำไมอยากบวชทำไมไม่ตัดสินใจบวชเหมือนกูเนี่ยจริงไหม มันก็มีข้ออ้างกิเลสมันก็มีเหตุผลเสมอแหละนะ ฮะ ว่าไงต่อ
คำถามจากคุณน้อย SP นะคะ หลวงตาเจ้าคะทำยังไงถึงจะสลัดสามีเจ้าชู้และชอบโกหกออกจากชีวิตได้คะ
โอ้โหมันจะ
ทุกวันนี้ก็พยายามฝึกดูลมหายใจทุกวันและอธิษฐานจิตทุกครั้งค่ะ จะปฏิบัติอย่างไรถึงจะหลุดพ้นคะ กรรมอะไรทำไมถึงต้องเจอคนแบบนี้คะ
โอ้ก็มึงไปรักเขาเองอีบ้า จริงไหมอ่ะ มึงไม่รักเขามึงจะอกหักได้ยังไงมึงจะไปโทษเขาเจ้าชู้ได้ไงเนาะ นะ เพราะมึงไปชอบเขาเองนะ มาบวชชีสิ เดี๋ยวกูเลี้ยงดูเอง กล้าไหมล่ะ กูเนี่ยนะกูไม่ได้เจ้าชู้ หลวงตาไม่เคยจีบผู้หญิง แต่ทำไมมีเมียเยอะ มีตั้ง 7-8 คน หลวงตาก็ไม่โทษเขาหรอก เขาโทษหน้าตาตัวเองดีสมัยก่อน หลวงตาเป็นคนใจดีเป็นคนมีน้ำใจ เป็นคนมีกรรมกับเรื่องนี้แต่หลวงตาก็สลัดตัดออกมา ตัดเลย จริงหลวงตาเนี่ย เคยมีนางงามรองนางสาวไทยรองอันดับหนึ่ง หลวงตาปฏิเสธเขา เขาฆ่าเขาเอามีดมากรีดแขนตัวเองนี่อยู่ช่องเม็ก เมื่อ20 ปีก่อน หลวงตาไม่เอา เพราะหลวงตาบอกกูทุกข์แน่ถ้าได้นางงามเป็นเมีย เพราะคนอื่นชอบ กูก็ต้องทุกข์แน่นอน นะ
คำถามจากคุณออสแอดนะคะ ขอถามเจ้าค่ะ ทำไมแม่อยากมีลูกจัง ลูกเกิดมาแล้วเป็นอะไรก็ตายกลับในความเมตตาเจ้าค่ะ
อ๋ออันนี้มันเป็นกรรมเหมือนกัน นะเดี๋ยวจะหาว่าโทษเรื่องกรรม นะบางคนมีตัง ไม่ค่อยมีลูก แต่คนไม่มีลูกลูกกลับออกมาเยอะแยะ เพราะคนไม่ได้ทานไว้ คนที่จะมาเกิดในรับเอาผลบุญที่เจ้า มันหายาก จำไว้นะ คนที่จนๆเนี่ย โอ้โหลูกหลั่งไหลออกมามาก เพราะคนมันไม่ทานมันต้องเกิดมารับกรรม แต่คนรวยๆอ่ะมีตังมีอันจะกินเนี่ยหาลูกยากมาก นะ บางคนกว่าจะเลี้ยงได้กว่าจะมีลูกเนี่ยโอ้ต้องเสียเงิน <laughs> จริงๆนะ นี่เพราะบุพกรรมที่คนที่จะมาเกิด นะ
พี่นิพานะคะ สุขประเสริฐบอกว่าท่านหลวงตาเป็นดาราฮอลลีวูดในธรรมค่ะ
<laughs> เห็นไหม <laughs> โอเคหมดแล้วเนาะ
มีหลายคำถามเลยค่ะ
เอาวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะกูตื่นเต้น <laughs> มีคนที่สวยอยู่ใกล้ๆหลวงตาเลยตื่นเต้น นะ ก็ขออนุโมทนาในธรรมเนาะเนี่ยเขาเป็นนางเอกช่อง 7นะวันนี้มา กราบเยี่ยมหลวงตาเนาะ ก็ขออนุโมทนา เป็น เด็กสาวที่น้ำใจมีน้ำใจเนาะ นะต่อไปก็ขอให้ฝึกสติตัวเองมีสตินะ จะได้เจริญงอกงามทั้งภายในภายนอก และก็จะเป็นการเกื้อหนุน ให้เจริญรุ่งเรืองในทางโลกและทางธรรม คือเป็นอยู่ดีมีสุข นะ มีอะไรก็ระลึกถึงหน้าหล่อๆของหลวงตา หลวงตาก็จะอยู่ใกล้ชิด นะเห็นไหมถ้าลืมหลวงตาหลวงตาก็ไม่มี ถ้าเมื่อไหร่ระลึกถึงหลวงตาหลวงตาก็มี <laughs> เหมือนเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็จะอยู่กับเรานั่นคือตัวสติ เห็นไหม เพราะฉะนั้น ขอให้ เจริญรุ่งเรืองในธรรม ขอสาธุการด้วยธรรมเนาะสาธุ